หรือพ่อมุจลินนะครับวรรณคา
พี่น้องทุกคน ขอพระพุทธองค์เสด็จไปที่เมืองจำปา
นะครับนี่ฮะตำนานแห่งลุ่มแม่น้ำโขงการสร้างสะพานนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ว่า
ยาว
เป็นคำพิจารณาของคนทุกชาติจะทรงเล็งเห็นได้ทีหลังว่าการแสดงธรรมจริงเล็งเห็นดีในครั้งนี้
รูปนี้จะ สวย นะยิ้มแย้ม นะท่านผู้ชม
นอกจากจะช่วยบำบัดทุกข์เข็ญของชาวเมืองแล้ว
ด้านนู้นก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นรูปของท่านเหมือนกันนะครับ
การฟัง การแสดงธรรมอันชื่อว่า รัตนสูตร จะสามารถทำให้ผู้ฟังบรรลุธรรมได้ถึง 84,000 พระ
สวย
ตอนที่สอง
นะครับ
น้ำมนต์มหาศักดิ์สิทธิ์
โดยสารนะครับอันนี้ก็จะเป็น
พระเจ้าอิกฉู
พระนาง
นาคีนิมนต์พระบรมศาสดาไปสู่เมืองพเวสาลี
นะครับ
พระพุทธองค์ทรงหยั่งรู้ว่าการแสดงธรรมครั้งนี้ นอกจากจะทำให้ชาว
ท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นรูปของพญานาคเหมือนกันนะครับ
ธรรมะของพระองค์จะช่วย
จะทำเรียงคลายไว้
ทำให้หญิงผู้บรรลุ
จะสวยอีกแบบหนึ่งท่านผู้ชม
84,000
นะครับ
จึงฟัง
เราพาท่านมาชมนะฮะ
จึง
ในเขตของมุกดาหารนะครับสะพานมิตรภาพ แหล่งที่2หรือสะพานที่2นะครับจะมีรูปพญานาคองค์
ไม่ถึง
พ่อศรีสุโธกับพ่อมุจลินนะครับ
การฟังศาสดาที่ระหว่าง